ก็ ขอเจริญพรญาติโยม สาธุชนทั้งหลายที่ รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านวันนี้ ฤกษ์วิสาขบูชาวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเจ็ด ได้ประกอบพิธีการทางการทำยาจินดาวาสนามณี เริ่มจากพิธีกรรมตั้งแต่การ บวงสรวง ภาคบ่ายมีการบวงสรวงรับฝันของสมุนไพรที่เตรียมไว้เป็นส่วนประกอบในการ กระทำยาจินดาวาสนามณีหรือว่ายาวาสนาหรือยาจินดา มีชื่อเรียกอยู่ทั้งหมดสามชื่อ ยานี้โดยสรรพคุณภาพรวมแล้ว สามารถบรรเทาอาการแก้ลมชวดานหกสิบเก้ากองได้ ส่วนความหมายต่างๆนั้นให้หาไปให้ไปพิจารณาหาอ่านเอา ถ้าพูดถึงลมชวดานหกสิบเก้ากองเราก็จะทำความเข้าใจ วันนี้ได้เชิญพราหมณ์บัณฑิตมาเป็นฝ่ายพิธีการในการ บวงสรวงแล้วก็ รับฝัน ยาจินดาวาสนามณีสู่โดยมีส่วนประกอบประกอบไปด้วย ส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองและส่วนที่สาม และส่วนที่สี่ส่วนที่หนึ่งก็คือประกอบไปด้วยดอกผักข่าและเกสรบุษบันส่วนที่สองประกอบไปด้วยน้ำผึ้ง อัมพัน แล้วก็ชะมดส่วนที่สามประกอบไปด้วยกฤษณางาช้างกำจัดงาช้างกำจาย แล้วก็ พิมเสนไม้ไผ่มีสามส่วน เมื่อครบสามส่วนเสร็จเรียบร้อยเราจะทำพิธีวาระสุดท้ายในการรวมธาตุทั้งหมดคือการรวมยาทั้งสามส่วน ให้เป็นส่วนเดียวกันโดยใช้น้ำกระสายประกอบไปด้วย น้ำ มะเขือขืนน้ำขิงและน้ำผึ้ง เมื่อทำกระบวนการสิ้นสุดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะด้วยห่อด้วยแผ่นทองคำบริสุทธิ์ห่อหุ้มด้วยแผ่นทองคำบริสุทธิ์รองรับด้วยกลีบใบกลีบของดอกบัวแขวนเป็นวาระที่สี่นี่เป็นคัมภีร์ชุดที่สี่การทำจินดาวาสนามานีนี้ต้องรวมคัมภีร์ให้ได้ทั้งหมดสี่ส่วนถึงจะ สามารถทำยาจินดาวาสนามานีได้ การทำครั้งนี้เป็นวาระที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำเพื่อเป็นการเรียนรู้ขั้นตอนในการประกอบยา เมื่อเสร็จเรียบร้อย ได้ยาครบทุกส่วนแล้วให้ทำการสวดทุกวันเสาร์วันอังคาร เจ็ดเสาร์เจ็ดอังคารหรือเก้าเสาร์เก้าอังคารหรือมากกว่านั้นก็ได้แล้วแต่กำลัง สวดกลางเวหาสวดกลางอาท่ามกลางแสงอาทิตย์อีกสามวาระและก็ในอุโบสถ และไปทำพิธีกรรมพลีเพื่อทำพิธีการอย่างหนึ่งก็เรียกว่าการทำพิมพ์เสนไม้ไผ่ซึ่งการทำพิมพ์เสนไม้ไผ่นั้น มีสองชนิดหนึ่งพิมพ์เสนที่เกิดแต่ปล่องไม้ไผ่ ของแท้ ปีหนึ่งหรือว่าในรอบสิบปีหรือว่ารอบสามสิบปีจะเกิดขึ้นหนึ่งครั้งหนึ่งแต่เราก็ไม่สามารถที่จะ รู้เวลาได้ส่วนที่สองวิธีการทำพิมพ์เสนไม้ไผ่ โดยการใช้ดินสอพองสตุกับพิมพ์เสน กวนคลุกเคล้าให้เข้าด้วยกันแล้วก็ปั้นเป็นลูกกลอนถ้าเมล็ดกำยาน ไปทำพิธีประกอบไว้ในไม้ไผ่ที่มีอายุประมาณตั้งแต่สามปีถึงห้าปี ฝากไว้เมื่อถึงคราวครบสิบห้าราตรีหรือมากกว่าสิบห้าราตรีให้ไปทำพิธีขอกลับคืนมาเป็นน้ำกระสายเป็นส่วนประกอบสำคัญที่สุดเมื่อได้ประกอบน้ำของพิมเสนไม้ไผ่แล้วพิธีนั้นถือว่าเป็นพิธีสิ้นสุดและทำการปลุกเสกรดน้ำมนต์ประพรมน้ำมนต์ประสานธาตุทั้งหมดสวด จินดาวาสนามณีหรือสวดพระคาถา วิธีการใช้ก็จะแนบไป แล้วก็วันนี้เป็นวันแรกที่เปิดให้แก่ญาติโยมแสดงความจำนน เปิดจองจินดาวาสนามณีและมีคู่มือในการใช้พร้อมทั้งชีวพูดทยสิทธิ์และอื่นๆอีก ก็จะได้เท่าอายุยกตัวอย่างอายุห้าสิบปีก็จะได้ห้าสิบเม็ด อายุหกสิบปีก็สิบเม็ดทำความเข้าใจ โดยย่อๆแค่นี้ก่อนขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นพิธีของพราหมณ์บัณฑิตเพื่อจะทำการ บวงสรวงและก็รับฝัน สมุนไพรที่เตรียมไว้ทั้งหมดอย่างละหนึ่งทนานปีนี้ใช้ทั้งหมดห้าทนานหรือว่าห้ากิโลส่วนละห้ากิโล ก็จะได้ประมาณก็หกเจ็ดถึงแปดหมื่นเม็ดพอดีใช้
ฮัลโหลครับบัดนี้นะครับเก้ากับผมนะครับนายประสวัสดิ์ตาพระยาบัณฑิตผู้ประกอบพิธีพราหมณ์นะครับก็จะได้กระทำหน้าที่อัญเชิญเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วไตรโลกธาตุทั่วหมื่นโลกจักรวาลนะครับเพื่อจะได้เสด็จมาเป็นมิ่งเป็นขวัญนะครับอีกทั้งอัญเชิญว่านอัญเชิญยาอัญเชิญครูหมอ ศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์นะครับอีกทั้งอดีตเจ้าอาวาสทุกพระองค์ณวัดคีรีวงศ์แห่งนี้นะครับขอบารมีธรรมนะครับแห่งหลวงพ่อพันธ์จันทสิรินะครับขอบารมีแห่งหลวงพ่อกระจ่างโชติปาโลขอบารมีแด่หลวงปู่เจียม อะ อะติเมโทนะครับอดีตเจ้าวาดทุกรูปทุก ทุกพระองค์นะครับวันนี้ก้าวกับผมนะครับได้รับฉันทานุญาตนะครับจากท่านนะครับพระมหาขวัญชัยนะครับอัคคโชโตนะครับให้มาประกอบกิจประกอบพิธีอันเป็นนิมิตหมายอันเป็นมงคลอุดมด้วยมงคลฤกษ์ใน การนะครับ วาระในการปลุกเสกวาระในการอัญเชิญมิ่งอัญเชิญขวัญของ สัพพะว่านยาในส่วนประกอบของยาจินดามณีบัดนี้ถือฤกษ์ชัยยามวรดิถีอันเป็นมหามงคลจะได้น้อมสักการะต่อพระรัตนตรัยอีกทั้งทวยเทพพรหมเทวดาอัญเชิญลงมาสถิตสู่มณฑลเทพพระยพิธีการณพระอุโบสถวัดคีรีวงศ์แห่งนี้สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะองค์การพินทุนาถังอุปันนาดังพรหมาสหปตินามะอาทิกเปสุอาคโจปัญจปทุมังเทสวังสานะโมพุทธายะวันทนังสิทธิกิจังสิทธิกมังสิทธิการยาตถาคโตสิทธิเตโชชีริจังสิทธิราโพนิรันตรังสัพพะกัมมังประสิทธิสัพพะสิทธิพระวันตุเมเอมินาสักการเรนะพุทธังอภิปูชยามิเอมินาสักการเรนะธัมมังอภิปูชยามิเอมินาสักการเรนะสังฆังอภิปูชยามิพุทธบูชามหาเตชวันโตธัมมบูชามหาปัญญวันโตสังฆบูชามหาโภกวโหติโลกนาถังรัตนตนายังอภิปูชยามิณกาลบัดนี้เหล่าข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจะได้ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยทั้งสามขอน้อมนำไตรทวารนมัสการยุคนบาทบรมนาถยุทธวงศ์พระอรหันตสงสาวกพระไตรปิฎกธรรมคัมภีร์พระชินสีวิสัพพัญญูพระบรมครูบริสุทธิ์ในหมู่มนุษย์และเทวดาสวงชีพบาทบงวรงทะดึงสา สำรวมกิริยา อภิวาทธุลีบาทพระศาสดาสัมมาสัมพุทธมหาโพธิสัตว์ตรัสรู้โรควรากรทวนบวรพระธรรมขันธ์เพียงระพิพันธ์มโนภาพบรมนาถวรารักษ์แจ้งประจักษ์ธรรมพิเศษมละเกเรศกลัวมัวมูลบริบูรณ์ไตรทวารอันหนึ่งเก้าการประนมบังคมธรรมกิริยัตสำหรับขจัดมืดมนสิ่งฉงนผลวิจิตรกิจฉานำมาซึ่งสิริสวัสดิ์แก่สรรพสัตว์ในไตรภพอันหนึ่งข้านบในสงฆ์ผู้ทำรงธรรมสุจริตบรมบพิตรธรรมทายาทผู้ประกาศบุญญาเกษตรมละเกเรศอันตรายใช้พุทธิกระทำตรองตรัสนำสรรพสัตว์ในไตรภพคำลบล่วงวัฏสงสารอภิบาลพ้นทางอบายความสุขกายจิตพร้อมเดชพระไตรรัตน์น้อมครอบเกล้าโสธิเตินบำบวงสวงเทพเทวดาสุรารักษ์เทพิทักษ์ณมณฑลสถานณวัดคีรีวงศ์แห่งนี้ณการระบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าจะได้ขอน้อมเกล้าอัญชุลี ประนมน้อมกราบการนมัสการต่อคุณพระศรีรัตนตรัยอีกทั้งทวยเทพพรหมและเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วไตรโลกธาตุทั่วหมื่นโลกจักรวาล อิมังอคีพหุงบุพผังอรังวันทาอาจาริยังเอหิเสยยังวิภาสาสาสันติสิทธิการิยะปรปชาเอมัสมิงพระวันตุเมยะมังครูอาจาริยังสรณังคโตเอมินาสักการะนตังครูอาจาริยังอภิปูชยามิปาเจราจริยาโหนติคุณุตรานุสาสกาปัญญาวุฒิกเรเตเตทินโนวาเทนะมามิหังวันวาสุกตังนาถังพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสาธุกังนะโมพุทธายะถิมันตานังประวะขามิยัตถะพรังปัญจครานิชาตานิอุณโรปนาชายเตนะโมพุทธายะวันทนังนะมัสสิตวะอิสีสิทธิโลกนถังอนุตตรังอิสีจักพันธนานังสาตราอาจาริยังคูปะทังอาคัจเถยะอาคัจเถยเอหิ เอหิเอหิมะมะมามาณกาลบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าจะได้ขอน้อมเกล้าอัญชุลีอัญเชิญบรมครูแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ทุกประยานโปรดสถิตที่โปรดสถิตที่สู่มงคลเทพปริยพิธีการที่ข้าพระพุทธเจ้าจะได้น้อมอัญเชิญสักการะบารมีแด่ทวยเทพพรหมเทวดาบารมีแด่ท่านเจ้าวัดท่านเจ้าวาท่านภูมิวัดภูมิวาบารมีแด่เจ้าภูมิสถานณธรณีสงฆ์แห่งนี้ขอเชิญเหล่าทวยเทพพระนิกรอมรฟ้าโปรดเสด็จลงมาประสิทธิ์ประสาทสัพพวานยาณมงคลเทพปริยพิธีแห่งนี้ณกาลบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าจะได้ขอประชุมชุมนุมเหล่าเทพพรหมเทวดาเจ้าทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ทุกประยานสู่มงคลสถานณกาลบัดนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ สัมมัน ตา จะโก เรสุงนราชันตุเท วตา สัทมหามุนีราชสะสุนันตุสโม คาทัง สรัทังสาเสนังสปันตุงนะริทังปริตานุภา โว สัทธารหตุติ ภริตว นะเมตังสเมตาพระทัน ตา อาวิหินตายินตาปาริตังพระนานตุ เสกคือ กาเมีย ยารูเป คิริสิคารตเตจันตาลิเค วิมา นี ทีเประเทตคาเมียตรุวนะคาเน เคหะวัตุมิเขตเต ภูมาจยันตุ ชายาธรวิสเมยะขคันธพระนาคา ติสันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาธุเม สุนันตุ ธัมมัสสวนการโร อายัมพระตา ธัมมัสสวนการโร อายัมพระ ตา ธัมมัสส วนการโร อายัมพระทัน ตา พอ ตบสักที ธรรมคตตาบทนาบาททั้งคำร้องคำหมัดคำเพลง และ คาถา ขอนชื่นทิพเทวดาเจ้าเท่าเท วา เชิญเสด็จลงมา จากสวง สวรรค์ชั้นวิมาน ทั้งสิบหกคงจงชั้นฟ้าเชิญเสด็จลงมา ทุกแห่งคนนะเพื่อมาเป็นมิ่งขวัญในงานอันมงคล ตามอยู่บนแบบโบราณ วิหารมา ทั้งรูปประพบนามประพบจบลำเนา บนยอดเขาท้องทะเล และเวหาทั้งเกาะแก่งกุยนน้อยใหญ่ใต้พื้นนะพระสุธา ในเคหารามราชลดลวง ทบวงครัง ทั้งพระยาวาสุกรีผู้เรืองฤทธิ์ตั้งแต่ทิศบูรพา มาอีสานตลอดทั้งพ่อปู่ ฤาษี ผู้ทรงญาณ จงดลบันดาลมาช่วย ด้วยสักดา ครานั้นเทพเทวดาเจ้าเมื่อได้ฟังคำเขากล่าวอัญเชิญอยู่ตามดำเนินขึ้นเข้าแล ผู้พาพรังคอยเสด็จลงแล้วตรงมายังวัดคีรีวงศ์ บัดนี้ เถิด วันทิตวาอาจาริยังปาทังเมสาสกายะสัมปินทนายังสภาโทสังวินาสันติสิริเทพเอยาวิโยทยามังมเหสุรังวิสุทธิเทเวสัมโพเทพยะสังเคมันตุมารสิทธิโอมพระภูมิพระธรณีกงภารีตังเปยะปริวาราเอหิสถายะอาคัจตุปาริปุญญตุสวาหายะนะมามิศิรสานาโคปทวิยังปริภารโตสุขสัมปติสัมปทาปุริทิสังอัตรโถจมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะอาคเนยสมิงคันทโพจมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะทักษิณมัสมิงวิรูหโกจมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะหรติงมัสมิงเทวาจมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขตุอาโรคเยนะสุเขนะจะปัจฉิมมัสมิงวิรูปโขจมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขตุอาโรคเยนะสุเขนะจะพายปสิงนาคาจมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขตุอาโรคเยนะสุเขนะจะพายปสมิงนาคาจมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะอุตรสมิงกุเวโรจมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะ อิสานมัสมิงยักขาจะมหาราชาทิสาภาเคเตเปตุมเห อนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะสูปพยัญชนะสัมปันนังปาริปุญญตุโอมนะโมพุทธรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมธัมมรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมสังฆรัตนังสรณังคัจฉามิอุปรสมิงทิสาภาเคจัตตารโรเทวามหาเทวาจันโทจะสุริโยจะอินโทจะพรหมาโนจะเศรษโถจะทิโตจะสุรโขจะเสวเศรษโถจะเทวปุญญโกจะเอเตจัตตารโรเทวามหาเทวาพุทธปัสสนาธรรมปัสสนาสังฆปัสสนาพุทธคารวตาเอหิสมาคตวาอาคัจฉตุปาริปุญชตุทิโตจะสุรโขจะเทวเศรษโถจะเทวปุญญโกจะรังวานิสินนังวายาสนังวารติงวาทิวังวาสัพพตังระขันตุมหาเทวาติโอมนะโม นะมัสสิตวาข้าแต่พระศรีตรีพิสิทธิ์สุนทรรัตนาธิคุณอดุลเทพมเหเทมเหสวนบรมบรเมศสุปรสัมดำรงศักดิ์แลเอกอักวัชระวัชรินปิ่นสุทัศน์ทิพยเทวราชและอมรนิวาสรักษาสัปดาพิธีฤกษ์ในภูมิโลกนี้ณกาลบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าจะขอกรำพรีกำบูชาขยาวิธีตามคติประเพณีบรรพิสัยจารีตโบราณขอเดชานุภาพอภิริหารสัพพอำนาจธรรมสุจริตมหิทธิเทพทุกพระองค์จงประสิทธิ์ประสาทกิจโดยอิสรานุภาพขอพรท่านท้าวศาสเนเทวราชบรมสรโกษาขอพรบรมสวนสุวรีศรีอธิปไตยไกรลาภขอพรท่านท้าวจตุเทวราชโลปรพิสิทธิ์ขอพรเทพอันเรืองฤทธิสถิตทั่วอมรขันธ์สัพพอนันตกวาลผู้มีภพไกลวันสัพพเกาะละมะฟังรักขวารีสิงขอนชรกะดำเนินเหินหาสถานที่ประมาณมากอมรเทวสำนักขอพรเทพสุรรักษ์อันสถิตจงทรงเทวกรุณาเชิญช่วยอภิบาลรักษา ขอเชิญมาปลุกเสกว่านปลุกเสกยาปลุกเสกผงว่านยาจินดามหามณีแห่งนี้ขอทวยเทพพรหมเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดประสิทธิ์ประสาทกิจให้ท่านพระมหาขวัญชัยอัคคชโยอีกทั้งสาธุชนทั้งหลายอุบาสกอุบาสิกาผู้มาร่วมพิธีณสถานที่แห่งนี้ให้เกิดกระเสมสุขสำราญหฤทัยทุกเรียบทุกเมื่อเทินชัยหโรหริเดวาชัยพรหมนคตังสุริยันจันทิมามาอาโปจะเทวาปัทวีจเตโชวโยตถาคมมังวารุณาเดวาโสโมจยาสหเมตตาไทกาอาตุยสาสิโนนมัสสายะสุวติโหตุขอพรเทพเทวดาสุรารักษ์ทั้งสิบหกห้องช่องยันฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่กรุงบาดาลสิบสองท้องพระโรงใหญ่หนึ่งชั้นภูมิโลกมนุษย์เหล่าเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย ในจักรราศีทั่วหมื่นโลกธาตุทั่วไตรโลกจักรวาลโปรดเสด็จมาสู่มณฑลเทพปริยสถานที่นี้อีกทั้งข้าพระพุทธเจ้าจะได้ขอปลุกว่านปลุกยาปลุกมนต์ปลุกพระคาถาทั้งหลายขอเชิญเหล่าทวยเทพพระเทวดาเจ้าทั้งหลายขอเชิญบารมีแด่ครูบาอาจารย์เจ้าทั้งหลายขอบารมีแด่เจ้าตำรับเจ้าตำราขอบารมีแด่หลวงพ่อพันจันทสิริโปรดเสด็จมาเป็นประธานเป็นประถมสู่มงคลเทพปริยพิธีการณกาลบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าจะได้กราบการสักการะอัญเชิญบารมีโดยใช้สำเนียงเป็น กล่าวเป็นบทสำเนียงโดยพื้นภาคใต้ณกาลบัดนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ สิบนิ้วเขาไว้ไว้เท่าบรรดพีไว้นางธรณีตุงเพ่งเล่งลาสิบนิ้วเขาไว้พระนางนาคาบากนาภายตาเทวาชั้นบนสิบนิ้วเขาไว้พระเทวดาเจ้าข้าเอ้ย ว่าลูกก็ยอไว้พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า พระรัตนตรัยทั้งสามอันเป็นคุณอันเป็นเทพึ่งของข้าพระเจ้า วันนี้ลูกจะขออัญเชิญดำเนินพระรัตจะครูอยู่เวงใน พ่อครูเจ้าข้าเอ้ยเชิญมาไวๆวันนี้ลูกจะขอ พระนางธรณีเจ้าข้าเอ้ยพระเพิงพระไพรพระนางเมขลา ว่าพระยาวันพระยายา ว่าลุงพ่อทีจะนังทีจะตั้งยันทงโรงเบญจาพ่อทีจะนังทีจะตั้งข้าครูก็เท่าเทวาท่านได้เอ็นดูทุกหมู่เทวาลูกจะขอพระนมยอกรอัญชุลีอัญเชิญคุณครูข้าเอ้ยว่าคุณเอ้ยว่าคุณครูเหมือนดังบังนาพระองค์ข้าลูกก็ร้องเชิญอัญเชิญคุณครูเอ้ยให้เสด็จมาพ้นจำก้าวเกษาปรุงหวานปรุงยาปรุงทังอังคาราปรุงทังอักษรทั้งหลายขอคุณครูประสิทธินะโม นะมัสการมะอุนะโมนะมัสการข้าพระเจ้าขอไหว้พระยาครู คุณครูทั้งหลายเอ้ยเชิญท่านมาอยู่เหนือกล่าวเชิญท่านมาอยู่เหนือหัวข้าพระเจ้าทั้งหลายคนเชิญท่านมาตัวข้าพระเจ้าทั้งหลายจะขอกระทำการใดๆขอคุณครูให้ประสิทธิอันตาโพนโตมหาโพนโตครูกูเทวาพระวินสติจำรงสายได้ไรลงสายไม่จำรงเทียนพรันไรลงเทียนชัยข้าหน่อยจะขอวันทาอันตาโพนโตมหาโพนโตพระครูเทวา พระวินาสติ เอ คาทังปิยังกายโยติสาปาโมกังอาจาริยังเอพุทธานุภาเวนะเอธัมมานุภาเวนะเอสังฆานุภาเวนะวา กูจะสูบพระคาถาทั้งปวงนั้นไว้ในคอกูจะยอพระคาถาทั้งปวงนั้นไว้ในองค์กูจะยอมพระคาถาทั้งปวงนั้นไว้เนื้อเสียนพระครู เธอจึงให้เองกว่าคนทั้งหลายเอใครใครเพียงกโยพุทธังสระหิโสมาเรสระเอหิมาเรมาระอาคันชยาอาคันชหิสัพ ธรรมะสระหิโสมาเรสระเอหิมาเรมาระอาคันชยาอาคัจหิสังฆะสระหิโสมาเรสระเอหิมาเรมาระอาคันชยาอาคันชหิ วานอมเอยวันเชิญพระคุณเอ่ยว่าพระคุณครูโม ชีวงโก มารับประทานอยู่ในวันนี้ ท่านพระมหา ขวัญชัย อังคาชโย ขอนเชิญขอเชิญท่านมา ว่าปลุกวานปลุกยาคนเชิญครูโมยา ครูโม ทั้งหลายครูโม ภายนอกครูโมภายในโอนเชิญคุณครูให้ประสิทธิณบัดนี้พระคุณเอ่ย
เอามาบีไอ้ไอ้ที่ไปไหมดิ ก็วาระแรกเป็นพิธีการ รับฝัน ทำฝันของ ส่วนประกอบต่างๆของจินดาวาสนามณี เป็นที่เรียบร้อย คืนนี้ประมาณสักทุ่ม ก็จะทำพิธีทำพิมพ์เสนไม้ไผ่ที่ ในหุบเขาวันนี้สิ้นสุดภาระ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็ได้เรียนรู้เรื่องการ จัดยาต่างๆโดยจะอธิบายในลำดับต่อไปว่า ยาส่วนชุดที่หนึ่งนั้น ประกอบไปด้วยดอก ผักคราดบัวแหวน ใช้ทั้งหมดห้าทนานสอง บุษบัน ในบุษบันนั้นท่านตีความหมายในตำรับยาปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าดอกบุษบัน แต่โบราณกาลเขาใช้บุษบันห้าชนิดในการประกอบซึ่งหลักคัมภีร์โบราณนี้ได้ แจกเป็นสี่ส่วนหลังจากเกิดศึกสงครามในสมัยอยุธยา ได้สูญหายไป จะไปตกอยู่ณสถานที่แห่งใดก็ไม่อาจทราบได้ชัดแต่ว่าเราโดยการได้สืบสานมาจากหลวงปู่พันธ์ท่านก็ได้อบรมสั่งสอนลูกศิษย์ของท่านต่างๆนานามา ถึงการทำจินดาวาสนามณี ส่วนประกอบเป็นที่แน่ชัดแล้วว่า มีทั้งหมดที่ได้แจงไป สามส่วนของคัมภีร์และส่วนที่สี่วันนี้ก็ขอเจริญพรญาติโยมที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้าน ถ้าร้อยคนรับชมกันก็ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์เป็นการ เรียนรู้และก็ช่วยกันรับทราบว่าการ ประกอบพิธีครั้งนี้เป็นการทำยาจินดาวาสนามณีในวันเพ็ญ สิบห้าค่ำเดือนเจ็ดวันนี้ฤกษ์วิสาขบูชา สิบสองนาฬิกายี่สิบเก้านาทีสิ้นสุด สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีเป็นที่สุดเรียบร้อยแล้วก็ขอเจริญพรทุกท่านพบกันใหม่หนึ่งทุ่มกว่าๆในค่ำคืนนี้ที่หุบเขายอดน้ำตก